ค่ะ ตอนนี้อยู่กันที่ร้านเฮอิตาลีคาเฟ่นะคะ ร้านนี้ก็น่ารักดีมาเป็นครั้งที่สองแล้วก็ร้านนี้จะมีน้องแมวนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่คาเฟ่แมวซะทีเดียวก็เป็นแมวของเจ้าของที่เลี้ยงแบบตัวสองตัวนะคะ วันนี้มีออกมาเดินโชว์ตัวอยู่หนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราทานอะไร แล้วก็น้องแมวน่ารักแค่ไหนค่ะ ค่ะ ร้านนี้ก็จะอยู่ในซอยบางกะดี 19 นะคะ เป็นร้านที่อยู่ติดกับ เขาเรียกว่าอะไร อู่เช็ครถนะคะ ตอนนี้ก็พอดีว่าเอารถมาเช็คระยะ แล้วก็เลยเข้ามานะคะ น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะ เคยมาแล้วทีนึงก็ วันนี้ก็มีสั่งพวกกาแฟแล้วก็ครัวซองไปเดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาแล้วนะคะ ครัวซอง black truffle ครัวซองคือแบบไซส์บึ้มไซส์ใหญ่นะคะตัวนี้ ทางร้านแจ้งว่าเพิ่งอบเสร็จ ได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ตัวนี้โอ้โหกรอบทีเดียว ถ้าได้ยินเสียง โอเค เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ค่ะ ได้ของครบแล้วนะคะ ก็จะมีตัว Orange Espresso Soda นะคะ แก้วนี้ 80 บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยูสุ Espresso Soda แก้วนี้ราคาแรงนิดหนึ่ง140 บาท แล้วก็ตัว ครัวซองตัวนี้นะคะ เป็น Black Truffle อยู่ที่ 75 บาท เบ็ดเสร็จ3เมนูนี้ทั้งหมด 295 บาทนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากตัว Orange Espresso Soda ก่อนนะคะ ออก ขออนุญาตคนนะคะ
ชอบลายแก้วลายแก้วน่ารักมาก
เหมาะกับทาสแมวอย่างเรา ลงตัว ส้มกาแฟโซดาทุกอย่างลงตัวหมดเลย น้ำส้มไม่รู้เขาใช้ของอะไรหอมมากหอมมากส้มหอม โอเคดีนะคะ แล้วก็ต่อไป เป็นตัว โซยูสุนะคะ ชิมนะคะ ต้องให้เขา140ต้องให้เขาเอาไปเลยจ้ะ เอาไปเลย อร่อยค่ะอร่อยอร่อย
ไปร้านกาแฟร้านไหนมีไม่สั่งยูสุมั่ง
มาที่ครัวซอง ให้ดูข้างในอันนึงนะ อันนี้ข้างในที่เราตัดมาแล้ว หน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอชิมนะคะ มีกลิ่นหอมของทัฟเฟิล ครัวซองกรอบดี แต่ มันไม่ร้อนไง เพราะว่าเขาทางร้านแจ้งมาแล้วแหละว่าเขาว่า อุ่นเสร็จออกมาได้สักพักหนึ่งเขาว่าไม่อุ่นซ้ำเพราะว่าเขากลัวว่าตัวกลิ่นของทัฟเฟิลจะหายไปนะคะเหมือนกับว่าทัฟเฟิลมันไม่ควรแบบอุ่นซ้ำเรื่อยๆแล้วเขาก็กลัวว่าแป้งอ่ะมันจะร่วนเกิน อันเนี้ยถามว่า texture กลิ่นอะไรทุกอย่างโอเค ขาดแค่ความร้อนนะคะแค่นั้นเองจริงๆเราอาจจะมาช้าไปนิดนึงถ้ามาตอนที่เขาเพิ่งอบเสร็จใหม่ๆแบบเพิ่งออกจากเตาน่าจะอร่อยมากๆนะคะตัวนี้โอเคเลย ฮัลโหล วันนี้เรามาทานกันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
วังบูรพา
<laughs> วังบูรพาวันนี้เราจะมาทานรอบๆนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปร้านไหนบ้าง ค่ะตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านจีจ้งหว่อนะคะเป็นร้านที่ดังเรื่องบะหมี่เกี๊ยวเป็ดค่ะเดี๋ยวมาทานกันค่ะ ได้มาแล้วนะคะก็จะมีเกี๊ยวเป็ดกับตัวน่องเป็ดนะคะแล้วก็มีขนมจีบชุดใหญ่ นะคะ อันนี้ก็น้ำชาปกติแล้วก็มีสั่งชาดำเย็นมาค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ค่ะตัวเกี๊ยวเป็ดนะคะกับเนื้อเป็ดนะคะตัวนี้อยู่ที่ราคา65 บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเซ็ตขนมจีบนะคะราคาอยู่ที่70 บาทค่ะมีทั้งหมด8ลูกค่ะ น้ำซุปก็จะเป็นซุปใสๆนะคะไม่ใช่ซุปพะโล้นะคะมาชิม น้ำซุปแบบ เชงๆแบบ ใสๆไม่เค็มเป็นรสแบบรสกลมกล่อม โอเคเลยแบบรสแบบซดได้เรื่อยๆเลยอะค่ะอือฮะ เดี๋ยวมาชิมเกี๊ยวเป็ดนะคะเดี๋ยวขอตัดให้ดูเนาะว่าข้างในเป็นยังไง หน้าตาประมาณนี้ ขอเป่าก่อนนะคะ ก็เป็นรสชาติกลางๆนะคะ แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าเป็ดเขาปรุงรสหรือเปล่า <laughs> คือมันออกแนวแบบจืดๆนิดนึงนะคะสำหรับส่วนตัวนะคะ แต่เราต้องบอกก่อนว่าเป็นคนทานรสจัดมาโดยตลอดนะคะ แต่อันนี้ก็แบบเหมือนไม่แน่ใจว่าเป็ดแบบปกติเกี๊ยวเป็ดอย่างถ้าเกี๊ยวหมูเนี้ยมันจะเป็นหมูหมักถูกปะคราวนี้พอเป็นเกี๊ยวเป็ดเราก็เลยไม่รู้ว่า เขาต้องหมักอะไรกันหรือเปล่า โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปมาชิมเนื้อเป็ดกันนะคะเอ้ยไม่ใช่เนื้อเป็ดน่องเป็ดนะคะ ก็น่องก็ไซส์โอเคโอ้โหยุ่ยยุ่ยเลยยุ่ยเลยนี่แค่โดนแค่นี้
ใช้คำว่าเปื่อยเถอะ
ไป นะคะตัวนี้ ชิมกันนะคะ อืมอืม อืม น่องเป็ดคือดี หอม นิ่ม ลงตัวทุกอย่างเหมือน
ใช้คำว่าเนื้อนุ่มนะคะ
เนื้อนุ่มปะ
ไม่ใช่เนื้อนิ่มค่ะ
อ๋อเนื้อนิ่มเนื้อนุ่ม แล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาน่าจะเอาไปแบบเขาเรียกว่าตุ๋น แล้วแบบน้ำที่เขาตุ๋นนะคะเข้าไปในเนื้อคือเนื้อเป็ดมีรสชาติอันนี้โอเคมากชอบมากกว่าเกี๊ยว ในเมื่อบ่นว่าเกี๊ยวมันจืดไปเดี๋ยวมาทานคู่กันทั้งตัวเกี๊ยวและตัวเนื้อเป็ดนะคะ ทานแยกกันเถอะ ทานแยกกันอย่าทานรวมกันเพราะว่า บอกก่อนส่วนตัวไม่ได้ประทับใจเกี๊ยวประทับใจตัว น่องเป็ดนะคะประทับใจตรงเนื้อเขาพอเอาเนื้อเขาไปทานกับน่องเอ้ยไม่เอาเนื้อเขาไปทานกับตัวเกี๊ยวอะ กลายเป็นว่าไม่ได้กินเนื้อเป็ดเลยคือตัวเกี๊ยวมันกลบไปหมดเลยคือซึ่งตัวเกี๊ยวแป้งอะไรอย่างเงี้ยมัน ทานแยกดีกว่าแนะนำทานแยก มาที่ขนมจีบนะคะ ชิมให้ดูนะคะ ค่ะตัวขนมจีบนะคะจริงๆแล้วข้างในเนี่ยก็จะเห็นอยู่ว่าแบบเหมือนเขามีการหมักมีแบบ คลุกผักมีอะไรมาแต่ว่าพอกินไป รสชาติ จืด จืดเลยที่นี่อาจจะเน้นเป็นรสกลางนะคะเราอาจจะติดรสจัดเองนะคะตัวนี้ก็ ส่วนตัวเฉยๆนะคะเมื่อกี้นี้ทานแบบไม่จิ้มเดี๋ยวลองทานแบบจิ้มนะคะก็พริกโฉธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ก็จิ้มพริกโฉแล้วก็ดีขึ้นค่ะก็โอเค ต่อร้านต่อไปกันเลยนะคะ
วันนี้เราสั่งเป็นตัวหมูเต๊ะชุดเล็กนะครับ จะมีอยู่10ไม้100 บาท แล้วก็เป็นตัวเกี๊ยวกุ้งนะครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งหมูแดง80 บาทนะครับ มาลองกันที่หมูเต๊ะก่อน นะ กินแบบไม่จิ้มก่อนละกัน นี่นะครับ เนื้อค่อนข้าง นุ่ม แต่ไม่ได้นุ่มซะทีเดียว ยังมี texture ให้เคี้ยวอยู่ กลิ่นหอมสเต๊ะ กินแบบจิ้มบ้างนะครับ ก็ โอเคนะน้ำจิ้ม แต่ว่า มัน กลิ่นเหมือนผงกะหรี่เยอะไปนิดนึง แต่ถ้ากินโดยที่ว่าไม่จิ้ม อร่อยกว่า ชอบมากกว่าครับ นี่นะครับ เกี๊ยวกุ้งจะมีทั้งหมด4ลูกนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวจะเอาชิ้นข้างในให้ดู เกี๊ยวกุ้งก็คือกุ้งทั้งตัวเลย ไม่ใช่มีหมูผสมนะฮะ อันนี้กุ้งล้วนๆเลย ทั้งลูกนะฮะ ร้อนไง กุ้งดี ดีดีมาก กุ้งน่าจะมีมากกว่าตัวหนึ่งด้วย น่าจะประมาณ2ตัว น้ำซุปโอเคครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวหมูแดงนะครับ อารมณ์แบบเหมือนหมูย่าง มีกลิ่นแบบเหมือนว่าเป็นกลิ่น ย่างมาหอม หอมเลยนะฮะ ตัวนี้ ดีครับ อร่อย มาทานกันได้ แดงโภชนานะครับ วังบูรพา
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกุ้ยช่ายสะพานหันนะคะ ที่คลองโอ่งอ่างค่ะ จริงๆร้านกุ้ยช่ายร้านเนี้ย เราเคยคิดจะทานตอนที่ไปตลาดพลูแต่ว่าตอนนั้นน่ะ คนมันเยอะมาก แล้วเราก็ต่อคิวไม่ไหว พอดีวันนี้เดินผ่านมา อ้าว เดินเจอก็เลยแวะเข้ามา เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน
อันนี้เป็นกุยช่ายตอกไข่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไส้มันแก้วกับไส้หน่อไม้นะฮะ เริ่มกันที่ไส้หน่อไม้นะครับ หน่อไม้เยอะมาก ไส้หน่อไม้ค่อนข้างเยอะ อร่อยดีครับ อันนี้เป็นไส้มันแก้วนะครับ ก็อร่อยอะแต่ว่าชอบตัว หน่อไม้มากกว่า มาต่อกันที่ตัวไข่ตอกนะครับ จะเป็นตัวกุยช่ายตัวเป็นสี่เหลี่ยมๆแบนๆนะฮะ ตัว เป็น ตัวอย่างเงี้ย ส่วนตัวเป็นคนชอบทานกุยช่ายแบบอย่างเงี้ยทอดแล้วมันจะอร่อยกว่า แต่ว่าพอใส่ไข่ไปปุ๊บเนี่ย มันเหมือนว่า มันไปกลบรสของตัว texture ของตัวกุยช่ายไปอ่ะ แต่ถ้ากินก็ เป็นเปล่าๆดีกว่า ไม่ต้องตอกไข่ น่าจะอร่อยกว่าครับ
ตัวกุยช่ายเปล่าๆทานแยกกับไข่ถือว่ากุ้ยช่ายโอเคอยู่ อร่อยอยู่ เดี๋ยวมาทานแบบรวมนะคะ จริง ทานแยกดีกว่า ทำไมมีความรู้สึกว่าพอใส่ไข่แล้วไม่เข้าไงไม่รู้อะแต่ว่าเหมือนร้านนี้เขาก็ ดังตรงที่เป็นตอกไข่นะแต่ว่าส่วนตัวแยกดีกว่า ตัวนี้นะคะเป็นไส้หน่อไม้ไส้เยอะทีเดียวชิมกันนะคะ อร่อย
หน่อไม้เยอะมากเลยนะ
หน่อไม้เยอะมากแล้วกุ้งแห้งก็หอม มีกลิ่นกุ้งแห้งอร่อยอร่อย ตัวนี้เป็นไส้มันแกวนะคะ มันแกวออกหวาน หวานเลย ก็ อร่อยดีค่ะแต่ส่วนตัวเลยคือชอบกุ้ยช่ายแต่เป็นกุ้ยช่ายปกติด้วยนะไม่ต้องตอกไข่ อิ่มแล้วนะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะ
วันนี้รูทเราอาจจะงงๆหน่อยนะฮะเริ่มต้นที่บางกะดีแล้วก็มาจบที่วังบุรพาก็บางเหมือนกันละกัน
เริ่มต้นเป็นฝรั่ง
ใช่แล้วก็มาจีน <laughs> จีนแล้วก็จีนก็งงเหมือนกัน <laughs> ก็ไว้คราวหน้าไหนๆเรามาแถวนี้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาทำรูทอาหารอินเดียกันดีกว่า
น่าไว้ชมกันนะคะ
แล้วเจอกันต่อไปใน EP ต่อไปนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ